สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับเซลล์ลูกแก้วคนนี้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาขอขายของนิดนึงสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะสำหรับรุ่นที่ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าก็จะมีรุ่น S รุ่น G เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการใช้งานเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานง่าย ๆนะคะ แค่เตะเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดแบบนี้เลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ สามารถปิดตรงนี้ได้นะคะอ่าจะลองกดให้ดูนะคะ แค่นี้เองง่าย ๆนะคะ นอกจากนั้นยังมีระบบป้องกันการหนีบด้วยในกรณีที่เราปิดลงมาแล้วมีเด็กหรืออะไรยืนอยู่เดี๋ยวแก้วสาธิตทำให้ดูต่อเนื่องเลยนะ คราวนี้จะเตะปิดนะคะ แล้วเราไปยืนอยู่ เนี่ยค่ะมันจะหยุดให้เลยนะคะ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ก็จะไม่อันตราย นอกจากนั้นยังมีที่ปิดเปิดที่ใต้พวงมาลัยของคนขับด้วยมาดูกันค่ะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ กดเปิดปิดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวแก้วสาธิตให้ดู นี่นะคะเป็นการกดจากที่ใต้พวงมาลัยของฝั่งคนขับนะคะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าสนใจทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับคลิปนี้แก้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ